สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็อากาศดีมากเลย จะ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้ที่เห็นถุงสีเหลืองๆแดงๆคือ เมทาลักซิลครับ ขนาดเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ถุงนี้1กิโลครับ ถุงนี้1กิโล480บาทไม่รู้ว่าถูกหรือแพง เนี่ยเพราะว่าเอามาใช้แทน ไตรโคโรมาใช้ร่วมกับไตรโคโรมาด้วยสีชมพูนะครับเนี่ย ใส่ ต้นละ ช้อนโต๊ะเนี่ยช้อนแกงแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าเชื้อรามันเยอะครับ โรยใส่แบบนี้เลยนะครับโรยใส่แล้วรดน้ำเพราะว่า พอเอาจะฉีดก็เลอะมือเลยตัก รด ตักราดเลย เพราะว่าเชื้อราเยอะครับ ที่เห็นก็ นี่แบบนี้ครับซื้อมาก็แบบนี้อยู่แล้วครับซื้อไม่เป็น เลี้ยงไว้จน จะเป็นปีแล้วครับก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมโอ้ ปวดใจ ซื้อต้นเล็กไม่ดีนะครับควรจะซื้อต้นให้มันแข็งแรงหน่อย อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าซื้อต้นที่แข็งแรง เนี่ยเอา อะไรเมทาเล็กซิลมาลดเพราะช่วงนี้คือ ฉีดพ่นเมทาเล็กซิลทุกวัน ใช้กับพวกไตรโคโดมา เพราะว่าเชื้อราเยอะ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก เพี้ยไฟครับ นี่ครับเนี่ย ใบเขียวนะครับใบเพสลาดใบเขียวแต่ นี่ครับเพี้ยไฟลง เมทาเล็กซิลกับไตรโคโดมาก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่า ถ้ามันลงแล้วเอายาก นี่ครับ แต่ถ้าเราฉีดป้องกันไว้ก็อาจจะ ใช้ได้ก็อาจจะป้องกันได้แต่นี่พี่ก็ไม่รู้นะพอไม่เห็นแล้วก็ไม่ฉีด แต่พอเห็นแล้วมาฉีดแล้วแก้ไม่ทันครับโอ้เสร็จ ปวดใจเลย เนี่ยเพราะว่าใบก็กำลังยอดก็กำลังแตกเลยครับเนี่ย นี่หางปลาทู ใบดาบกำลังขึ้นทั้งนั้นนะครับเนี่ย พอได้ฝนมาก็แตกเลย เนี่ยดูครับก็สวยสวย แต่นี้กระตุ้นนะครับ เห็นเขายอดอวบๆแบบนี้ก็ เราก็เริ่มทำได้แล้ว เพราะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งให้ พวกฮิวมิกไปฮิวมิกนะผสมกับฮิวมิกน้ำผสมกับสูตร15กับ ยูเรีย ผสม10 ลิตรอย่างละช้อน ฉีดเอามาลดทางดินครับ เพราะว่าไม่กล้าฉีดทางใบถ้าฉีดทางใบยอดไหม้แน่เพราะว่ายูเรียเค็ม อันนี้ก็เลยมาลดทางดินเพราะว่ากระตุ้นยอดครับ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยใช้พวกปุ๋ยสูตร15พวกนี้เลยครับใช้แต่ขี้วัวหมักแต่มันไม่ยอมแตกยอดครับ เลยเล่นสูตร15แล้วตอนนี้ครับ พอเอาสูตร15ลงก็น่าจะช่วยได้แต่บางๆครับ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดอีกแล้วครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้กิ่งไม่ค่อยสวยแล้วครับเนี่ย ต้นไม่สวย ไม่ใช่กิ่งกระโดงครับเนี่ยอันนี้กิ่งข้างนะครับเนี่ยเป็นแพรอยู่เนี่ย มันเพิ่งเอามาลงปลูกก็ไม่ยอมโตสักที ไม่ยอมแตกยอดอันนี้กระตุ้น สูตรเสมอไปดูที่มันจะออกมาไหมกำลัง แตกหางปลาทู แต่ยอดไม่ค่อยอวบเท่าไหร่แต่กลัวเพี้ยไฟลงครับเพราะว่าต้องไปหายาแก้เพี้ยไฟแล้วครับ อันเนี้ยกำลังจะเริ่มออกใบหางปลาทู ใบดาบหางปลาทูก็จะโดนเพี้ยไฟกินหมดครับพวกเพี้ยจักจั่นครับเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟนี่ครับเนี่ย ดูครับ เพื่อนๆครับนี่เพี้ยไฟนะครับแต่ไม่ได้ขาดแร่ธาตุไม่ได้ขาดอะไรนะครับ เนี่ย เพราะว่าใบเขียวสมบูรณ์ดีแต่ดูครับเพี้ยไฟลงต้องรีบแก้เลยครับ ตัดใบไปเผาทิ้งเลยครับ ถ้างั้นลามทั้งต้นครับ มองไม่ค่อยเห็นไหนอะ โอ้อันนี้แตกยอดเหมือนกันแต่โดนเพี้ยจักจั่นลงครับมองไม่เห็นครับย้อนแสง อันนี้ก็เพี้ยจักจั่นลง เพี้ยจักจั่นลงเหมือนกันต้องรีบแก้แล้วครับถ้างั้นใบหยิก อันนี้ก็เพี้ยจักจั่นลงกับขาด แมกนีเซียมครับ แมกนีเซียมกับสังกะสี2ตัวเลย จะซื้อก็แพงแพง อันนี้ก็สมบูรณ์ดีครับ <laughs> ดูดิข้างห้องน้ำเลย ดูกัน อันนี้ไม่ได้ขาดอะไรนะครับเนี่ย อันนี้เพี้ยไฟลง ดูต้นนี้สักหน่อยครับ ต้นนี้จะถ่ายให้เห็นใกล้ๆครับ นี่ครับ เพี้ยจักจั่นลงครับเนี่ยดูดกินน้ำเลี้ยงครับ เนี่ยเห็นเป็นจุดๆๆนี้เพี้ยจักจั่นลง ขนาดฉีดประจำนะครับ เพี้ยจักจั่นลงแล้วก็ ใบหยิกนี่ครับใบหยิก นี่ใบหยิกครับ ขาดสังกะสีขาดแมกนีเซียม เพี้ยไฟลงนี่ครับเนี่ยพวกเพี้ยไฟลง ก็แตกยอดดีอยู่ครับ แต่ว่าก็มีปัญหาพวกเพี้ยจักจั่น พวกเพี้ยไฟเยอะมากครับ ต้องฉีดยาป้องกันประจำ แต่นี่ก็แตกยอดดีอยู่ เนี่ยถ้าทำได้แตกยอดขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เนี่ยก็อัปเดตให้ดู พอคร่าวๆครับ เพราะว่าดูแลยากมากเลย คลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ